สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรักสยามหนังสือเก่า เพราะเราเชื่อว่าคนไทยอ่านหนังสือมากกว่าห้าบรรทัด สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็จะมีสาระมานำเสนอนะครับ ในหัวข้อของเรื่องปฐมบทนะครับ การอ่านหนังสือในสยามของเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการอ่านหนังสือของสังคมไทยเราเนี่ยจริงๆมีตั้งแต่ยุคสมัยโบราณนะครับ แต่ก็จะจำกัดในยุคของชนชั้นนำในยุคของศาสนาจักรนะครับ การอ่านหนังสือเนี่ยเริ่มกว้างขวางขึ้นเนี่ยในช่วงที่หมอบัตเลเนี่ยมาตั้งโรงพิมพ์มิชชันนารีนะครับ มีหลักฐานปรากฏนะครับว่าแกเนี่ยมาตั้งมิชชันนารีเนี่ยเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ หมอบัตเลเนี่ยนับว่าเป็นบิดาแห่งการพิมพ์ในสยามประเทศของเราเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับอีกสามปีถัดมาเนี่ยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่สามนะครับ ก็ได้ทรงว่าจ้างเนี่ยให้หมอบัตเลเนี่ยพิมพ์ประกาศห้ามสูบฝิ่นจำนวนถึง เก้าพัน ฉบับนะครับ การพิมพ์เอกสารฉบับนี้ในครั้งนั้นเนี่ยนับว่าเป็นการพิมพ์เอกสารราชการครั้งแรกเลยทีเดียวนะครับ หมอบัตเลนะครับนอกจากจะจัดพิมพ์หนังสือนะครับทางราชการแล้วเนี่ยแกก็ยังทำหนังสือที่เป็นรูปเล่มนะครับ รูปเล่มที่หมอบัตเลทำเนี่ยก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นปกแข็งนะครับ มีรูปเล่มที่คงทนสวยงามนะครับ หนังสือชุดของหมอบัตเลเนี่ยร้านรักสยามหนังสือเก่าของเราเนี่ยก็เคยได้มาหลายครั้งหลายคราด้วยกันนะครับ รูปเล่มก็งามสมคำล่ำลือเลยทีเดียวนะครับ หนังสือส่วนใหญ่นะครับที่หมอบัตเลทำเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ พงศาวดารนะครับ เรื่องสำคัญสำคัญที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยนอกจากโรงพิมพ์หมอบัตเลแล้วนะครับ ก็ยังมีโรงพิมพ์ที่เรียกว่าเป็นคู่แข่งกันเลยทีเดียว ก็คือโรงพิมพ์ของหมอสมิธนะครับโรงพิมพ์หมอสมิธเนี่ยแกจะพิมพ์หนังสือแบบตรงกันข้ามกับหมอบัตเลนะครับเขาเรียกว่าหนังสือประโลมโรคนะครับ ขายเล่มละเท่าไหร่รู้ไหมครับ เล่มละแค่หนึ่งสลึงนะครับ ในหนังสือของหมอสมิธเองเนี่ยก็จะมีกลอนนะครับที่เขาพูดกันติดปากนะครับ ก็คือเล่มสลึงพึงรู้ท่านผู้ซื้อนะครับ รู้เลยนะครับว่าถ้ากลอนบทนี้เนี่ยหนังสือเนี่ยเป็นหนังสือของหมอสมิธแน่นอนนะครับ หนังสือประโลมโลกเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นหนังสือที่มีความเพลิดเพลินนะครับ เป็นหนังสือที่อ่านเพลินๆไม่ต้องคิดมากนะครับ หนังสือประเภทประโลมโลกเนี่ยกลับเป็นหนังสือที่ขายดีนะครับ จนหมอสมิธเนี่ยแกต้องสั่งแท่นพิมพ์นะครับมาจากเมืองนอกนะครับ พอสั่งแท่นพิมพ์มาปุ๊บเนี่ยก็เกิดการขยายโรงพิมพ์ต่างๆนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ มีทั้งโรงพิมพ์ที่เป็นของคนไทยนะครับ คนฝรั่ง คนจีนนะครับ ตั้งอยู่ในย่านกรุงเทพและธนบุรีนะครับ ในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ย กิจการการพิมพ์เนี่ยก็ได้ขยายตัวกว้างขวางขึ้นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยทรงสนพระทัยในเรื่องของการพิมพ์นะครับ จะเห็นได้จากที่ทรงพระราชนิพนธ์นะครับ หนังสือหลายเล่มด้วยพระองค์เองนะครับ อีกทั้งเนี่ยพระองค์ยังทรงก่อตั้งนะครับโรงพิมพ์ขึ้นมา ชื่อว่าโรงพิมพ์อักษรพิมพการนะครับ แต่โรงพิมพ์อักษรพิมพการเนี่ยก็คือขาดทุนนะครับ เลยทรงให้เลิกกิจการนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่นะครับ แล้วก็ทรงมีรับสั่งให้พระยาอภัยราชานะครับ ตั้งโรงพิมพ์หลวงขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Government Printing Office นะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ครับ การตั้งโรงพิมพ์นะครับ ในรัชสมัยของพระองค์เนี่ย ก็มีทั้งโรงพิมพ์ที่เป็นของเอกชนนะครับ ของส่วนราชการนะครับ ทั้งคนไทย คนต่างชาติ ฝรั่ง และคนจีนนะครับ เช่นโรงพิมพ์มหันตโทษนะครับ โรงพิมพ์กรมไปรษณีย์โทรเลขสยาม โรงพิมพ์สกุลพระตำหนักสวนกุหลาบนะครับ โรงพิมพ์สุภมิตรบำรุง โรงพิมพ์สารนครนะครับ โรงพิมพ์บ้านในศิลป์ โรงพิมพ์ในเทพ โรงพิมพ์บำรุงนุกูลกิจนะครับ ตัวอย่างนี้ก็เป็นโรงพิมพ์ที่ที่จัดตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ โรงพิมพ์เหล่านี้เนี่ยรวมๆแล้วนะครับ ก็มีปริมาณการพิมพ์นะครับ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฉบับด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชเกล้ารัชกาลที่หกนะครับ พระองค์นะครับก็มีความสนพระทัยนะครับในหนังสือนะครับ จะเห็นได้จากหนังสือพระราชนิพนธ์ต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ หนังสือบทพระราชนิพนธ์ของพระองค์เนี่ยที่จัดพิมพ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นหนังสือปกสวยที่สุดแห่งยุคเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงมีการพิมพ์บทความนะครับวารสารต่างๆมากมายนะครับ การจัดพิมพ์ในยุคนี้เนี่ยถือว่าเป็นการจัดพิมพ์ที่มีความประณีตสวยงามนะครับ แล้วก็ทรงกำหนดให้มีการศึกษาภาคบังคับด้วยนะครับ ทำให้การศึกษาเนี่ยขยายตัวนะครับ รวมไปถึงกิจการการพิมพ์เนี่ยก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือปฐมบทการอ่านในสยามนะครับ ซึ่งได้พัฒนาต่อเนื่องมาจวบจนปัจจุบันนะครับ